อุ้ยแต่อากาศร้อนๆพอมาเจอน้ำมันก็สบายดีนะเย็นเลยนะแม่นะ
ใช่เย็นเลยแล้วก็
สดชื่น
นี่ถ้ามาฝั่งนี้เราก็จะมองเห็นเรือยอชต์
ใช่ครับเดี๋ยวที่บอกนะครับเดี๋ยวเย็นเนี่ยเราจะไปดูเรือฝั่งโน้นกันนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ
โอ้
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ
ชื่น
โอ้ย ตอนเรามาเล่นน้ำไม่มีแดดเลย
ก็ดีแล้วไง
ตอนเราเดินโหแดดเปรี้ยงตัว
เฮ้ยมาอยู่ภูเก็ตสามวันเนี่ยเรามีแผนทำอะไรบ้างวันนี้วันแรก
วันแรกก็คือเรามาถึงเนี่ยมันก็ครึ่งวันแล้วไงเราก็เลยมาสำรวจที่นี่ก่อน
กิน
อ่าแล้วเดี๋ยว เล่นน้ำเล่นอะไรเสร็จเดี๋ยวไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
คง
จะทำอะไรอืม
มีไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเรามาทำคลิปให้ดูกันเนาะ
ได
ได้
้
เย่
เย่
เฮ้ยแต่ห้องพักเราดีมากเลยเพราะว่าต้องมีแบบซ่อนแอบแล้วแหละ ใช่ป่ะฟิล
บอกเลยว่าแปะกันมัน
ใช่เหรอ
หมาปุ๊บแปะหมาปุ๊บแปะ
ก็ให้อยู่กับที่
เออ
เออ
ก็อยู่กับที่แล้วพอเข้ามาก็แปะเลย
เอาเดี๋ยวเขาก็เดินหันหลังเขาก็เดินไปฝั่งข้างหลังได้เธอก็
ดักอยู่หน้าประตู งั้นหนูก็ไปรอข้างหลัง
เฮ้ยฝั่งนี้น้ำตื้นเปล่ามาดูดิ
ไม่ตื้น
ใช่เหรอ แม่ควรเล่นตรงนี้
ไม่ได้เล่นตามอายุเล่นตามส่วนสูง อ่ะอุ้ย
อืมแต่จริงๆอ่ะมีหลายโซนมากเลยนะฝั่งโน้นก็มีนะ
อยากไปฟังเด็กจังเลย ไปเล่นสไลเดอร์
ของเล่นมันเยอะ
อ่ะไปไปดูไปเดี๋ยวมาดำน้ำแข่งกันใครขึ้นก่อนแพ้
อ่า
อ่า
ตามนี้ได้ใช่ไหม
ได้ดิ
อ่ามา
กดกันลงมาเลยนะ
มา เอาเอาไม่ต้องหัวลงหรอกเอาแค่จมูกลงอ่ะใครเอาจมูกโผล่ขึ้นน้ำก่อนอ่ะแพ้อ่า
อ่า อันนี้ซ้อมเดี๋ยวก็แพ้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเขานานอยู่นะ
ยังเมื่อกี้ก็เห็นพูดขึ้นมาก็เลยขึ้นมา
นี่ <laughs> อ่ามาสามคนนะ
หนึ่ง เอา
อ้าว
อ่าพ่อเป็นกรรมการไง
ไม่ไม่อันเนี้ยเอากล้องจ่ออย่างนี้เนี่ยอย่างนี้
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยังไง ขึ้นจมูกนี้ เดี๋ยวเราจะมาแข่งดำน้ำกันใครโผล่ขึ้นมาก่อนคนนั้นแพ้ไม่จำเป็นต้องลงทั้งหัวก็ได้แค่จมูกอ่ะอยู่ในน้ำแต่ต้องลงไปครึ่งดั้งเลยนะ
เดี๋ยว ตาอยู่ข้างบนแล้วมันขำอ่ะก็เลยเอาลงไปดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเขาทำหน้าขำแล้วมันปรึด
อ่าดำเลยก็ได้อ่าดำเลยก็ได้ทั้ง
ก็เลยลงไปดีกว่า
อ่ะดำ
นั้น
ไม่ไม่ดำไม่ไม่ดำอ่ะแล้วแต่
เลยดีกว่า
แล้วแต่
นะแต่หนูไม่ไม่แต่หนูว่าถ้าดำอ่ะมันจะไอ้นี่ก่อนสมมติถ้าเราอย่างเงี้ย
อ่ะ มันง่ายกว่าเออ
แล้วฟิลก้มอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ฟิลก็ไม่รู้ไง
อืม
เออ
อ่างั้นมาเดี๋ยวแข่งดำน้ำใครโผล่ก่อนแพ้
สกินเรียก ได้
เดี๋ยวมาหา number one กันนะครับวันนี้ใครเชียร์พี่ฟิล์มกดหนึ่งเชียร์แม่เดือนกดสองเชียร์น้องฟิวกดสามที่พ่อไม่แข่งก็พ่อชนะแน่ว้า
นี่ใครได้ที่หนึ่งไปแข่งกับพ่อ และให้คนแพ้ถ่ายให้แบบ
อ่าได้ อ่า
ใช่เหรอพ่อนี่แหละตัวดำน้ำไม่อึดเลย
มาเอาอย่าง
อ่ามาพร้อมเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับพร้อมหนึ่งสองสาม เฮ้ยเขาดำกันนานน่ะ
พ่อหัวเราะ
เฮ้ยเอาดิตอนนี้เหลือกี่คนพี่ฟิล์มกับน้องฟิวแม่
อืมเขาเก่งกันจังเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ยฟิว
จับตา
โห พี่ฟิล์มเนี่ยนะดำน้ำทน
เออ
ปกติน้ำก็ไม่เคยอาบ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบมาพี่มามามา
อุ้ยพี่ฟิล์มเป็น the winner
เอ้ยเรามาแข่งกันอีกรอบดีกว่ามา
อ่า
ฮะ
น้องฟิวบอกขอลองอีกรอบ
จับมือ
หายใจก่อนหายใจก่อน
อันนึง
หายใจก่อนหายใจก่อน
เมื่อกี้มันแสบตา
มีเทคนิคว่ามีเทคนิคว่า
คือแบบว่า
จริงมันต้องหลับตาไหม
หนูขึ้นไม่ได้ หนูลงไปต่ำไม่หน่อย ลงไปเหมือนอยู่ข้างล่าง
ใช่แม่แม่แบบนอนลงไปเลยเอ้า เหมือนแบบ
เออ
ไม่เผลอทำทำทำแบบให้ให้ตัวเองลงแล้วมันก็ลงไปสุดเกิน
อ่ามา
ขึ้นยาก
พร้อม
อันนึง เห็นแม่แบบว่าเหมือนสำลักนี้ออกให้ออกมา
พ่อหัวเราะไง
โอ้โห
อ่ะ
หัวใจมันเต้นแรงออกมาหายใจไม่ได้นะนึง
พร้อมไหมครับน้องฟิว
พอมาแล้วจับมือกันก่อนนะไม่เอาไม่จับ
อ่าพี่เวมพร้อมเปล่า
พร้อม
น้องฟิวบอกขอลองอีกรอบ
อืม
พร้อมมาฟิวพร้อม
อ๋อจับมือดิไม่เอาไม่จับ
เออ อ่ะพร้อมไหมพร้อมบอกนะ
หนึ่ง
สองสามลง อุ้ยเขาทนมากเลยแม่รอบนี้
ใช่
โอ้โห
กี่วิแล้วเนี่ย ขึ้นอีกไม่ขึ้นอีกโอ้ฝืน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
อันนี้จะขึ้นแล้วนะรอน้องขึ้นก่อนนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองอ่ะ โอ้โห แค่แบบอึดใจเดียวเองอ่ะทำไมไม่อั้นอีกนิดนึงอ่ะฟิว
จะตาย แสบตา
แล้วไปลืมตามองเขาทำไมอ่ะ
มันมองขึ้นยังมาขึ้นยังมามาพ่อกับพี่ฟิล์ม
โอ้พี่ฟิล์มเขาเหนื่อยแล้วไงเออ
หนูว่าน้องอะแสบตาเพราะเครื่องสำอาง
พี่ฟิล์มเป็น the winner นะครั
เอ
บ เย
ก็ตอนแรกจะล้างห้น้าก่อนมาแต่โอ้โหเข้าห้องน้ำนานนานเหมือนเสื้อเขียวอะ
เหรอ อ่ะมาเดี๋ยวลองดูพ่อพี่ฟิล์มดู
โอ
อ่ะมา
อ่า
้หนู หนาว
มา
เขาเหนื่อย
แล้ว
ใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยแม่เขาเหนื่อยแล้ว
ได้ยังได้อยู่อันนึง
ๆอ่าใกล้ๆมาใกล้ๆอ่า
ขอหายใจหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
พ่อ
<laughs> ดูดิพูดใส่หน้าพ่ออีก
เออพ่อขี้โกงอ่ะ
เอาดี
เออ
เออ
ๆ
มาไม่ได้โกงก็จะลงไงเห็นหันมามอง
ไม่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 พ่อเหี้ยขี้โกง
เอา
เออพ่อ
หนึ่งสองสาม
ดูใครดูใครดูใครจะชนะ อืม
ยังไม่ขึ้นเนาะ
ยังไม่ขึ้นอีกครับ <laughs> พ่อขี้โกง
โอ้โห
เห็น
พ่อดำน้ำได้ไม่ค่อยนานแม่เออ
เออ
แพ้อ่ะโอ้ยเสียดายจัง
เออ
ฟิลเป็นไรอะไรนะจะว่ายน้ำแข่งกับพี่ฟิล์ม <laughs> อยากเห็นนะว่ายน้ำแข่งกันสักรอบนึงละ
ฮะ
ว่ายไปไหนว่ายนู้นไหม
อยากเห็นน่ะ
จากนี่ไป
เออเออเออมาฝั่งนี้แล้ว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 
ฟังไหน
อืม
เหมือนโดนเหรียญเลยอ่ะ เหมือนโดนเหรียญยังไงก็ไม่รู้ คนหนึ่งก็เอาเท้ายัน อีกคนหนึ่งก็ตีน้ำใส่
อ่ะมาแล้วโอนอยออกมา ห้ามห้ามออกเลยขอบตรงนี้นะ
ขึ้นบกแทน
ไม่ได้อยู่แต่ในกรอบนี้
โอ้มันเหนื่อยเนี่ยอ่ะ
อ่ะมา
ใครจะเป็น
มาดิมาโอนอยออกมาเร็ว
สี่คนใช่ไหม
ใช่มาเดี๋ยวเล่นไล่จับดีกว่าห้ามออกนอกเขตอันนี้นะ
อย่างนี้แม่เสียเปรียบนะเนี่ย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
แม่เตี้ย
ฝั่งนี้ตื้น
เอออ่ามา
โอน้อย
โอนอยออกออกเป็นนะโอน้อยออก โอน้อยออก
พอ
อ้าวโอ้ย
เดี๋ยวได้รอให้ไปด้วยก่อนดิมาสิ
ห้ามออกนอกเขตนะ
เออ
นับหนึ่งถึงห้านะ
โอ้โห
อ่ามาเดี๋ยวเล่นไล่จับกันนะครับมา พอถาเป็นนะตาเนี่ย
อย่าไปอยู่มุมเดี๋ยวโดนต้อนมุมหรอก
เออมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเริ่ม
พ่อจับแม่เลยพ่อจับแม่ จับแม่เลย
เอาดิ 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 ไม่มีใครช่วย ยังไม่แตะเลยแม่ดูดิหมดแรง อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห ออกแล้วออกเป็นนะ ฟิวแม่แม่บอกว่าอะไรนะ แม่เหนื่อย
อีฟก่อนอีฟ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 ก่อน
อีฟทำไมอ่ะ ดูไปดูไปดูก่อน ไปดูสถานการณ์ก่อน
เหนื่อยอะเกงแม่ท้องอ่ะ
หายใจไม่ทัน
เป็นไรแม่
หายใจไม่ทัน
เป็นไรอ่ะ
หายใจไม่ทัน
อ่ะก็ขอพักเหลือสองคน แปะฟิว เอ้า
โอ้
แต่แม่ ไม่คนเหนื่อย
ไม่คือเราอะดิ้นไงเราดิ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เก่งหน้าท้องมาขังอีก
เออ เออใช่
แล้วก็บูดอีก
เจ็บมากเลยหน้าท้องเนี่ย
เออ
เนี่ยซิกแพคขึ้นแล้วนะ
เออมาฟิวเป็น ฟิวมาแล้วสองคนก่อนแล้ว เฮ้ย
อยู่น้ำเลย
<laughs> น้ำเต็มบ่อเลยแม่
แต่แต่แต่
เฮ้ย
เรายังจำได้นายทำอะไรไว้กับเราอ่ะ นี่ขอพ่อดิ
เขามา อีฟได้เหรอ เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
เห็นไหมมันเหนื่อย
เขาห้ามอีฟไม่ใช่เหรอ งั้นนั้นยังไม่แปะเลยน่ะ
ยังก็ทำท่าไงแล้วยิ้มอ่ะ
โอ้ยขำ
ปวดปากอ่ะ
จริงเนี่ยแม่ ใครเป็นพี่ฟิล์มเนี่ยฟิล
เขาอีฟ
ฮะ
เขาบอกเขาอีฟ
ดูแปะก่อนอีฟ
เออเขาแปะก่อนอีฟ
พี่ก่อนแล้วพี่ก็อีฟ
อ่ะฟิลเป็น
ให้ดูหน่อย
เขาเขาอีฟไง
อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวดูนี่แม่ดิ
บอกความหมายของอีฟมาก่อน
เออ
เดี๋ยวจะไม่จับ ดูดิ
นี่ไงแปะน้องแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้อีฟอยู่ไม่เกี่ยวค่ะอีฟต้องดูเท้า
ไหนไหนไหน
ดูเท้า ไม่เกี่ยวสองดู
ใครเป็นเนี่ย
นี่ดูหนูอีฟอยู่
อันนี้ใครเป็น
พี่ฟิล์ม
อ้าวฟิล์มเป็นเฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้
อีฟอีฟอีฟ
อีฟทุกนิ้วอีฟ อีฟ อ่าได้
อีฟหมดละ
แม่พร้อมยัง
ไม่เอาไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ไปพร้อมเริ่ม ไม่มีการอีฟ ไม่มีการอีฟ
ไม่ไปจับพี่ฟิล์มดีกว่าวางแผนกัน
ฮะ
จับพี่ฟิล์มดีกว่า
ไหนนี่ทำอะไรก่อน อีฟทุกทุกนิ้วเลยเหรอ โอ้โห อีฟทุกนิ้ว
อีฟเหมือนกันเดี๋ยวโชว์เลย นี่
ปวดท้องอ่ะ
เก่งหน้าท้องหมดแล้วเนี่ย
แม่ดิแม่ไม่อีฟ
อีฟ
ไหน ใช่ แต่ แม่เป็น โอ้โห
รีเล่นขี่ม้าชนเมืองเลยเหรอมา
เออ มา มา
เอาไป
มา เอาชน อย่าห้ามใช้มือ
อ๋อห้ามใช้มือ
อืม
อุ้ย ทีมแรงอ่ะ
ไม่
แม่เบานะ โอ้โห
อย่าเจ็บ
โอ้โห เออสลับม้าได้เปล่า
อ๋อตู้ไหน ไม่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 ปี
โอ้โห